นี่ก็เป็นภาพล่าสุดของโดนัลด์ทรัมป์นะคะจาก Air Force One ค่ะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะ แล้วก็เคาะไม้เรียวไปถึงเซเลนสกี้แล้วนะคะที่กำลังจะเดินทางไปซาอุค่ะ ตามใบสั่งของทรัมป์นะคะให้ไปคุยกับคนของทรัมป์ที่ซาอุเพื่อที่จะปิดจ็อบ นะคะเดินหน้าปิดจ็อบรัสเซียยูเครนนะคะแล้วก็เซ็นยกแร่ให้กับสหรัฐด้วยค่ะทรัมป์เองก็บอกนักข่าวเลยนะคะบอกเซเลนสกี้นั่นแหละค่ะแท็กไปถึงเซเลนสกี้นะคะฝากไปถึงพี่กี้ค่ะว่าสัปดาห์นี้จะต้องมีข่าวดีนะคะทรัมป์ประกาศสิทธิ์ออกมาแล้วนะคะแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเขายังไม่ค่อยพึงพอใจกับท่าทีแล้วก็ผลงานของเซเลนสกี้สักเท่าไหร่ในการที่จะปิดจ็อบดูถึงคะแนนความตั้งใจคะแนนจิตพิสัยเนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเลยนะคะยื่นคำขาดว่าสัปดาห์นี้จะต้องมีข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะทรัมป์บอกอย่างนั้นค่ะแล้วก็ยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าทางด้านของนายกอังกฤษเนี่ยก็ได้ส่งคนไปเยือนยูเครนด้วยนะคะแล้วก็ไปเตรียมไป back up ไปเขาเรียกอะไรสอน เซเลนสกี้นะคะว่าจะต้องไปคุยกับซาอุยังไงนะคะหลังจากที่แล้วสอบตกไม่เป็นท่านะคะวงแตกมาแล้วนะคะคราวนี้ก็ต้องไปเตรียมกันให้ดีๆก่อนค่ะไปสอนก่อนนะคะว่าจะต้องพูดยังไงนะคะเจรจายังไงนะคะมีท่าทียังไงนะคะสำหรับอังกฤษก็ไปช่วยทางด้านของเซเลนสกี้เป็นพี่เลี้ยงให้อีกแรงหนึ่งเพราะว่า เขาคือตัวแทนของหมู่บ้านนะคะเซเลนสกี้คือความหวังของหมู่บ้านของชาวยุโรปทั้งหมู่ทั้งมวลเลยนะ ก็เซเลนสกี้เองยูเครนเองเป็นหน้าบ้านของยุโรปเนาะถ้าด่านหน้าไม่อยู่เนี่ยก็ไปกันทั้งกระบี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วความหวังของทุกคนค่ะสำหรับเซเลนสกี้นะคะหวังได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันค่ะแล้วรายงานข่าวอาทิก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าทางด้านของทรัมป์เนี่ยก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับการที่คิงชาลเนี่ยให้ทางด้านของเซเลนสกี้เข้าเฝ้าหลังจากที่เพิ่งวงแตกกับทรัมป์ไปเพียงไม่กี่วันนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าเฝ้าที่ลอนดอนที่พระราชวังอย่างเป็นทางการไปเฝ้าที่นอร์ฟอกนะคะที่ พระตำหนักของเขาต่างหากแต่ทรัมป์เองก็ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่อันนี้ก็เลยยังไม่ยืนยันว่ามีจดหมายเชิญมาให้ทรัมป์ไปเยือนอังกฤษรอบสองเนี่ยในสมัยนี้เนี่ยทรัมป์จะไปหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าทรัมป์เองก็ลดน้ำหนักกับยุโรปไปเยอะนะคะหันไปทางรัสเซียหันไปทางสร้างสรรค์กับรัสเซียแล้วก็หันไปเคาะไม้เรียวกับจีนมากขึ้นเพราะฉะนั้นบทบาทของยุโรปเนี่ยก็แทบจะไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆแบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะถึงแม้ว่าอังกฤษกับสหรัฐเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันอย่างยาวนานก็ตามค่ะ ก็มั่นใจว่าการที่กี้ไปซาอุรอบนี้คงจะไม่วงแตกไม่คว้าน้ำเหลวนะคะเพราะว่าเทรนกันไปอย่างดีแล้วก็ทรัมป์เองก็ ดูเหมือนจะไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะคะยื่นคำขาดความช่วยเหลือต่างๆก็ตัดหมดแล้วนะคะแล้วก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วไปดูข้อมูลจากสปุตนิกนะคะหน้างานเนี่ยรัสเซียเก็บไปได้เร็วทีเดียวแล้วก็ทางด้านดาวเทียมของมัสเนี่ยก็ เป็นกระดูกสันหลังของยูเครนเลยนะคะ เขาก็บอกอย่างนั้นค่ะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันหวังว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีข่าวดีเกิดขึ้นกันแล้วกันนะคะ อย่างน้อยเรื่องแรกเนี่ยจะต้องมีการเซ็น แล้วก็เรื่องการเจรจาสันติภาพเนี่ยก็จะต้องมีการเริ่มนะคะ แล้วก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีแหละค่ะ เพราะว่าถ้าทรัมป์หยุดที่จะส่งท่อน้ำเลี้ยงสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็การเจรจาก็เป็นเรื่องรองแล้วล่ะค่ะ เพราะทรัมป์เองบอกว่าต้องการที่จะปิดหน้างานให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ไม่อยากส่งคนไปแล้วไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วนะคะ